สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กมิลเบิร์ดครับ วันนี้เราอยู่กับเกม EPIC DEFENSE ครับEPIC DEFENSE เป็นเกม 3D ภาพสวยๆครับ กันฐานเหมือนจะไม่ยากอะไร เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ เยอะ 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 ไปกันต่อ ภาพสวยครับตอนนี้ โอ้ย มีรถด้วย ชิบหาย โอ้โห โอ้โอ้พัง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  อัพอะไรได้มั่งเนี่ย พัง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  โอ้ปืน โอ้ยปืนเบา โอ้ย อัพยังไงวะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ มันต้องมีให้อัพให้อะไรสักอย่างสิ จะยิงเบาๆ ยิงคนเดียวกัน เป็นร้อยเป็นสิบอย่างนี้ได้ยังไง มันไม่มีเวลาให้พักเพื่อที่จะอัพเลย โอเค ด่านนี้ มันจะมีรถด้วย พังพังพัง มึงโหดร้ายไปไหม มึงยากไปไหม โอ้ย โอ้ย อีกสักทีสิจ๊ะ <coughs> ภาพสวยแต่เล่นยากโคตร ด่านแรกยังขนาดนี้เลย หัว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  โอ้ผ่าน ฟิว โอ้โห คุณพระคุณเจ้า โอ้รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย โอ้แม่เจ้า เฮ้ย ผ่านโอ้แต่เพิ่งบีบหัวใจชี้หาย โอเคโอเค จบด่านนี้เราก็คงจะต้องพอแล้ว จะจบหรือเปล่า โอ้โหทั้งหุ่นยนต์ทั้งรถ โอเค พัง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  ไม่มีเวลาให้อัพเลยอ่ะ อืออือเฮือเฮือ โอ้ยโอ้โหมันช่างบีบหัวใจอะไรเช่นนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับส่วนใครที่อยากรู้ ว่าเกมนี้มันโหดหินยังไงก็ลองมาเล่นดูกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบครับสวัสดีครับ